คุณพ่อแคล้ว ขอบคุณค่ะ สามตาค่ะ ขอบค่ะคุณสมัยเนาะค่ะเนาะขอบคุณได้หลายเด้อจ้ะเด้อที่แวะมาส่งพลังบวกคุณสมัย น้องน้อยขึ้น 11 โมงนะคะ ทุกวันค่ะ ตอน 11 โมงเช้านี่ค่ะ ทุกวันนะคะ น้องน้อยก็ไม่ได้เนาะค่ะเนาะ 11 โมงเนาะเพราะว่า <coughs> น้องน้อยไปส่งเนาะค่ะเนาะส่งนักเรียนก็เลยเตรียมตัว เข้าไปให้กำลังใจนิดการยากก็อยากไปเพิ่นนะแม่เพชรก็อยากไปแม่นค่ะ แม่เพชรก็อยากไปเนาะค่ะชวนแม่เพชรได้หนีปลาตารถนี่ แม่นิยมบ่ได้ไล่บ่จ้ะ อยากนั่งอยู่ในน้ำเลยจิบน้ำเก๊กฮวยไปนะแม่นเนาะแม่เนาะถ้าไปน้องน้อยก็จะไม่พลาดแล้วแม่เพชรไปเที่ยว แล้วก็ไปแวะไหว้วัดหลวงปู่สวงด้วย คุณสุพลใกล้หลวงปู่สวงบ่ กันทะลักอยู่ใกล้หลวงปู่สวงเจอกันตั้งแต่ปี66นะคะพี่หมูอ้วนใช่ไหมคะ <laughs> สวัสดีค่ะ มีน้ำตกด้วยก็มีวันที่คนที่ใช้โทรศัพท์เยอะมากเลย ไปทางไหนเลยเนาะตัวคุณแมนเนาะสวัสดีค่ะ ได้แล้ว2คลิปแม่ว่าเนาะ2คลิป ขอบคุณเด้อครับเพิ่นว่าพาขึ้นเขานำเพิ่นว่า เพิ่นสิพาขึ้นเขานำอย่าขึ้นเรานะพาขึ้นเขานะ <laughs> คุณอิทก็สวัสดีทุกๆคนในห้องน้องน้อยนะคะจับมือจับไม้เป็นน้ำกันนะคะเนาะเพื่อนๆท่านไหนผ่านไปก็เห็นคุณ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะขอบคุณพี่หมูอ้วนนะคะพี่หมูอ้วนขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ยังไม่ลืมน้องน้อยคนหล่อน้องน้อยก็ยังไม่ลืม แจ้งหมดเลยคุณสุพลแจ้งเบิดรถเด้อจ้า แม่ดาวจะได้ไปถึกนะเดี๋ยวน้องน้อย ไปถ่ายคลิปอยู่ป่าเมื่อเช้านี่ได้แผลมาเลยสวัสดีน้องน้อยค่ะสวัสดีค่ะพี่แขก คุณลักษณพี่ลักษณานะคะสวัสดีค่ะพาขับรถไปเลยแล้วบ่ได้ยากได้นี่ ภาษาศรีสะเกษนี่เนาะ <laughs> ไปบ่แม่ดาวรับเดี๋ยวสิรับแม่ดาวไปน้ำ สวัสดีวันศุกร์ค่ะสุขสมหวังดังใจปรารถนานะคะ วันนี้วันศุกร์ค่ะขอกินข้าวไปเนาะเห็นป่นปลาทูเป็นแต่แซ่บ อันนี้น้องน้อยป่นปลาทูน้องน้อยอัน หมูอ้วนเอาแต่ใจน้องน้อยก็ อ่านชื่อเก่านะคะสวัสดีค่ะคุณประเสริฐ ภูวง หรือว่าผ่านกฎผ่านเกณฑ์ stream แล้วค่ะ สวัสดีคุณนิยมเนาะค่ะเนาะสวัสดีนิยมหงสะสมเวลานะโอ้ย ง่วงสลบแล้วสลบอีก <laughs> ง่วงแล้วง่วงอีก คือสิบ่มีสารพิษสารหยังเนาะคุณสุพล เบิ่งแล้วเป็นตะเย็นเบิ่งน้ำเพิ่นสบายดีค่ะคุณพี่หมูอ้วนบอกสบายดีนะคะไม่ได้เห็นพี่นานแล้วนะคะเนาะ แต่น้องน้อยตอนนี้สมบูรณ์ขึ้นมากเลยพี่ คุณพ่อแค้วได้ไลฟ์สดบอจ้า แต่กะถาน้องหน่อยเห็นอยู่ใน หน้าไลฟ์หน้าเฟซ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เขามาให้กำลังใจน้องน้อย น้องน้อยกับห้องน้องน้อยกับบ่มีสาระหยังนะคะเนาะเอง มีแต่หิวอย่างเดียวกินข้าวแซ่บๆค่ะ กินหยังกับเบิดเนาะ ลงคลิปกินแห้งค่ะขั้น แม่เข้ามาส่งพลังบวกให้ได้เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ ทุกคนครับ คุณท็อปก็ทักทายทุกคนเด้อทักทายกันนะคะทักทายจับไม้จับมือไปน้ำกันเด้อค่ะเด้อไปเยี่ยมบ้านกันเนาะค่ะเนาะคนให้กำลังใจคนที่ผ่านแล้วคนที่ผ่านแล้วก็กลับมาให้กำลังใจคนที่ยังไม่ผ่านเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะให้กำลังใจเบิ้งคลิปกันเนาะค่ะสักวันที่คนที่ใช้โทรศัพท์เยอะมากเลย ไปทางไหนเลยเนาะตัวคุณแมนเนาะสวัสดีค่ะ คุณสุพลอยู่อำเภอกันทะลัก บ้านหยังบัด <laughs> บ้านเลขที่นะแม่ดาว <laughs> แม่ดาว ใจทักทายกันได้เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆท่านไหนเห็นเปิดบ้านก็แวะเข้าไปได้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ บัดนี้น้องหน่อยกันเพื่อนๆก็กลับมาเหมือนเดิมมาให้กำลังใจกันเหมือนเดิมเด้อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะค่ะเนาะ ช่วยเหลือซึ่งกันและไป แจ้งหมดเลยคุณสุพลแจ้งเบิดรถเด้อจ้า แม่ดาวจะได้ไปถึกนะเดี๋ยวน้องหน่อยค่ะ คอมเมนต์เข้ามาทักทายให้กำลังใจได้เด้อคุณแมนอยู่ไหนเนาะคุณแมนคนรอเนี่ยเมื่อกี้แม่เพชรสวัสดีด้วย แจ้งหมดเลยคุณสุพลแจ้งเบิดรถเด้อจ้า แม่ดาวจะได้ไปถึกนะเดี๋ยวน้องตามหาทางใด <laughs> ตามหาทางนั้นบ่ได้แล้วบ่คือแต่ก่อนเนาะค่ะเนาะ อะไรก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว2 ทุ่มขึ้นไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะแต่แม่เพชรก็สวัสดีแม่นิยมเนาะค่ะเนาะสวัสดีคุณนิยมค่ะ แม่เพชรก็สวัสดี สวัสดีทั้งหกดวงตานะคะ วันนี้ก็ขอให้สุขกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะ คนที่ยังไม่ผ่านก็ให้สู้ๆนะคะ คนที่ผ่านแล้วก็ขอให้สู้เหมือนเดิม และมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจ มื้อนี้เมื่อวานน้องหน่อยก็เป็นแม่เมื่อวานน้องหน่อยก็เป็นการเชื่อมต่อช้านะ ขอตัวค่ะขึ้นห้องอีกค่ะค่ะ คุณอีทแม่ดาวต้องถามแม่บ้านเลขที่ด้วยนะแม่ดาว <laughs> บ้านหยังเลยกับบ้านเลขที่พร้อมที่อยู่ด้วย เอาส่งไปไม่ใช่พ้นเดี๋ยวจะได้เนาะขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆห้าดวงตาเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เด้อสู่ไปด้วยกันนะคะเนาะคนที่ยังไม่แล่นกระจายเราเลยเนาะ <laughs> สวัสดีทุกคนในห้องไลฟ์นะคะ พี่กุ้งก็สวัสดี ทุกคนในห้องไลฟ์นะคะลุชากรนะคะพี่กุ้งลุชากรก็ สวัสดีทุกคนในห้องไลฟ์ค่ะแม่ดาวบอกว่ามิบถามว่ามิบ เนาะแม่เพชรเพิ่นก็ขายหอยเชอหอยได้แหละเนาะเพิ่นอ้อมหอยแกงหอยแม่เพชรเพิ่นก็ขายเนาะหลายบ่ มื้อเช้านี้แวะถ่ายแถวอัน โรงเรียนน้องหน่อย ดอกไม้ก็งามงาม ดอกเฟื่องฟ้า เมื่อวานก็เป็นวันนี้ก็เป็นเนาะ แม่เพชรเป็นบ่แม่แม่เป็นบ่แม่ ท้องน้องน้อยมาเป็นคุณพ่อแคล้วได้ไลฟ์สดไหมคะคุณพ่อแคล้วนะคะเนาะไม่เป็นไรถ้าเข้ามาเผื่อน้องน้อยผ่านมาในหน้าสตอรี่คุณสมัย น้องน้อยขึ้น11 โมงนะคะทุกวันค่ะตอน11 โมงเช้านี่ค่ะทุกวันนะคะ น้องน้อยก็ไม่ได้เนาะค่ะเนาะ11 โมง บ่หอดเวลาก็ไปลงคือเก่าแล้วค่ะเนาะ พอถึงเวลาก็ไม่ได้ลง สวัสดีค่ะได้แผลไปถ่ายคลิปมื้อเช้านี่ไปหมุนป้าเนาะได้แผลมาเอ้าว่าเป็น น้ำกี่น้ำไปโดนน้ำเนาะค่ะเนาะแม่เอ้าแม่กับคอมเมนต์กับว่าอีกนะ ที่มานั่ง ในโปรไฟล์พี่น้องน้อยสวยๆไม่ได้เห็นพี่นานแล้วนะคะเนาะ แต่น้องน้อยตอนนี้สมบูรณ์ขึ้นมากเลยพี่ครับพนะ แม่นบ่เดี๋ยวชวนแม่เพชรไปศรีสะเกษกันนะไปหาลอยน้ำ <laughs> หาเล่นน้ำแม่ไปบ่เล่นน้ำเย็นๆนี่ <laughs> ได้กินปลาคุณสุพลบอกว่าบ่มีครับบ่มีแม่ดาวคุณสุพลบอกบ่มีค่ะไปบ่แม่ไปบ่แม่ดาวไปเล่นน้ำ ไปเล่นน้ำค่ะน้องน้อยก็เป็นกำลังใจให้คือเก่าเนาะค่ะเนาะ ผ่านแล้วก็ยัง แวะไปให้กำลังใจเพื่อนๆเหมือนเดิมเด้อพี่น้อง คุณอิทก็สวัสดีทุกๆคนในห้องน้องน้อยนะคะจับมือจับไม้เป็นน้ำกันนะคะเนาะเพื่อนๆท่านไหนผ่านไปก็เห็นคุณ ตอนนี้ ยังสมบูรณ์เหมือนเดิมใช่ไหมคะ <laughs> หรือว่าหุ่นดีลงแล้วอ่ะขอโทษนะคะพี่หมูอ้วนน้องน้อยพัก <laughs> หุ่นดีแล้วใช่ไหมคะ น้องน้อยก็สิเขาแวะบ้านแม่ยาก่อน <laughs> สายโทร2สายโทร13นี่เนาะแวะบ้านแม่ยาสก่อนดติ <laughs> พาเพื่อนๆทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะขอบคุณน้องกิติยาพรนะคะที่เข้ามานั่งสวยๆให้พี่น้องน้อยดูเนาะค่ะเนาะ ว้าวแล้วก็อยากไป เที่ยงนะคะถ้าน้องน้อย เห็นขึ้นมาในหน้าสตอรี่หรือหน้าเพจก็น้องน้อยก็จะเข้าไปให้กำลังใจเด้อตอนนี้ ยังสมบูรณ์เหมือนเดิมใช่ไหมคะ <laughs> หรือว่าหุ่นดีลงแล้วอ่ะขอโทษนะคะพี่หมูอ้วนน้องน้อยพัก <laughs> หุ่นดีแล้วใช่ไหมคะ โอ้ยว่ามาเลยอยากกินก้อยกุ้งเนาะค่ะเนาะสามดวงตาค่ะน้องน้อยเว่าไปเว่ามากันสิลงเลยเด้อนี่คุณสุพลโอ้ยตั้ง38แล้วขอบแม่ดาวต้องถามบ้านเลขที่ด้วยนะแม่ดาว บ้านหยังและกับบ้านเลขที่พร้อมที่อยู่ด้วย เอาส่งไป แม่ใหญ่พลเดี๋ยวจะได้ยินดีครับ สตอรี่หรือว่าหน้าเฟซน้องน้อยก็จะแวะเข้าไปเด้อจ้าเด้อ น้องน้อยก็สิแวะเข้าไปหา ไปให้กำลังใจเด้อจ้า สวัสดีค่ะ แม่นิยมเนาะค่ะ แม่นิยมนะ คุณสุพลบอกว่าบ่มีครับ บ่มีแม่ดาว คุณสุพลบอกบ่มีค่ะ ไปบ่แม่ ไปบ่แม่ดาว ไปเล่นน้ำ ไปเล่นน้ำ